ขอความสุขความเจริญในธรรม จะบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม วันนี้ก็เจกเช่นเดียวกัน อาตมาภาพได้น้อมนำเอาสิ่งละอันพละน้อย มากล่าวให้ญาติโยมได้ฟัง และเมื่อวาน ก็พูดยังไม่ทันที่จะจบดี เวลาก็หมดลงเสียก่อน วันนี้ก็ต่อ ต่อจากเมื่อวาน ต่อจากเมื่อวานก็คือหมายความว่าเมื่อวานจบลงตรงที่ว่า ผู้ที่ไม่ กลัวตายเนี่ยมีอยู่สี่ สี่อย่างสี่พวกด้วยกัน ก็คือพระอรหันต์ ช้างอาชาไนยม้าอาชาไนยโคอาชาไนย พวกนี้ไม่ ไม่กลัวความตาย นะ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของคนที่ เข้าใจผิด คิดว่าฆ่าตัวตายแล้วจะหมดความทุกข์ มันหมดความทุกข์ในชาตินี้ก็จริงอยู่ แต่ก็ต้องไปทนทุกข์อีกชาติต่อไป ถ้าตราบใดยังไม่ละกิเลส เป็นสมุจเฉทประหารเข้าสู่พระนิพพาน ยังไงก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ชาติปิทุกขา แม้การเกิดก็เป็นทุกข์เห็นไหมโยม วันแรกที่เรา คลอดออกมาจากร่างของแม่ เราก็มีความทุกข์แล้ว ร้องไห้ออกมา มีใครบ้างไหมโยมที่หัวเราะออกมาจากท้องแม่เลยคงไม่มีนะโยมนะ ถ้าร้อง ก็โทษหัวเราะออกมาจาก จากท้องของแม่นะพอคลอดมาแล้วหัวเราะกากออกมาอย่างนี้นะ พยาบาลสงสัยทิ้งหลุดมือซะมั้งโยมตกใจ เพราะเด็กทุกคนที่เกิดมาล้วนแล้วแต่ร้องไห้ออกมา ก็ไม่มีใครหัวเราะออกมานะโยมนะ เอ่อมีหลักธรรมอยู่ อยู่คำหนึ่ง ว่าจิตเตสังคริเถทุกขติปาติกังขา เนี่ยเมื่อจิตเศร้าหมอง ก็ต้องไปทุกขติ ฉะนั้นโยม คนที่คิดฆ่าตัวตายเพื่อหนีความทุกข์นั้น จะต้องประสบทุกข์มากกว่า เพราะว่าคนตายเนี่ย มีความทุกข์จิตใจไม่ผ่องใส เมื่อไปเกิดใหม่จะพ้นทุกข์ได้อย่างไรคุณโยม คนที่ฆ่าตัวตายเพราะเข้าใจผิดเห็นผิด เห็นว่าตายแล้วพ้นทุกข์ดีกว่าอะไรอย่างเนี้ยอยู่ไปก็ ทุกขเวทนา นะที่เขียนพินัยกรรมเอ๊ะเขาไม่เรียกพินัยกรรมมั้ง เขียนอะไรบอกเขาไว้ให้ สมบัติคนโน้นเท่านี้คนนี้เท่านั้นอะไรนะให้เงินในธนาคารคนนั้นเท่านี้ที่ทาง เขียนเขาไว้แล้วก็ฆ่าตัวตาย อย่างนี้ ไปเกิดใหม่ก็จะต้องรับทุกข์ยิ่งกว่า ที่เป็นอยู่ในหลายเท่าโยม เขาจะไม่ฆ่า คือเรียกว่าจะไม่กล้าที่จะฆ่าตัวตายเลย ถ้าเขารู้ คนที่เห็นผิดจนถึงฆ่าตัวตายเช่นนี้เนี่ย จะยึดถือเป็นหลักปฏิบัติไม่ได้เลย ในวิสุทธิมรรคโยม ในวิสุทธิมรรคกล่าวว่า ได้สอดส่องดูทั่วทุกทิศแล้ว มองไม่เห็นว่าใครว่าจะรักยิ่งกว่า รักตัวเอง เมื่อรู้ตัวว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ควรเบียดเบียนคนอื่น เพราะชีวิตของใครใครก็ต้องรักทั้งนั้น บางคนตีราคาชีวิตของคนอื่นไว้ถูกที่สุด เพียงแต่เขาพูดไม่ถูกใจก็ฆ่าเขาตายเสียแล้ว ส่วนชีวิตของตนเองตีราคาไว้สูงมาก ใครจะพูด ไม่ถูกใจเพียงนิดหน่อย เป็นไม่ยอมให้ เช่นนี้ชื่อว่า ยุติธรรมอย่างไรได้ เพราะถ้าถูกคนอื่นตีราคาชีวิตเรา ไว้ถูกบ้าง เราก็คงไม่ยอม นิยม ในวิสุทธิมรรค ท่านกล่าวเขาว่าอย่างนี้ เอ่ออันนี้เราลอง มาพิจารณา ภาพถ่ายที่มีภาพเราอยู่ด้วยเนี่ย เราจะสนใจภาพนั้นมาก แม้เราจะมอง หารูปของเรา ให้พบจนได้แหละ นะ สังเกตไปถ่ายภาพหมู่หรือภาพหมูอะไรก็ตามเถอะ มองหาตัวเองอยู่นั่นแหละ เอ๊ะ ตัวเองนั่งอยู่ตรงนี้ทำไมไม่มีนอหาอยู่นั่นแหละ นะ หาจนพบจนได้ คืออยากจะดูว่าท่าทางเราเป็นอย่างไร วางท่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะ นี่ก็แสดงว่าเราเนี่ยรัก ตัวเรายิ่งกว่าคนอื่น เวลาถ่ายภาพร่วมกันนิยมสังเกตดูเถอะ ไม่ค่อยสนใจภาพคนใน ในภาพนั้นเท่าไหร่ นะ ถ้าเกิดไม่มีภาพของตัวเอง ถ้ามีภาพของตัวเองมองอยู่นั่นแหละ มองพี่ลึกพี่ลือ <laughs> เอ่อ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งโยม เจ้าสาคยะกับเจ้าโกริยะยกทัพมาปะทะกัน ที่แม่น้ำโรหิณีเนี่ย เรื่องนี้คล้ายๆลุงนาเคยเอามาเล่าไว้ครั้งหนึ่งแล้ว ที่ พระญาติของ พระพุทธองค์เนี่ย แย่งน้ำกันเพราะทะเลาะกัน คราวนี้เพื่อที่จะ เรียกว่าเอาน้ำเข้านา ของตนนะ บางคนก็ พยายามที่จะกั้นไม่ให้น้ำเข้านาของตนนะนะ สมัยนี้สมัยก่อนเขาจะเอาน้ำเข้านากัน เพราะว่าน้ำ มานี่ก็หายากอยู่ นี่เกือบจะรบกันอยู่แล้วโยม พระพุทธเจ้าเสด็จมาห้าม ด้วยการตั้งคำถามว่าชีวิต เจ้าเพียง อองค์องค์เดียวราคาเท่าไหร่ ต่างก็ทูลว่าชีวิตของตนหาค่ามิได้ ก็คือมากที่สุดนั่นแหละคำว่าหาค่ามิได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีค่านะโยมนะ คือมันมากที่สุด จนประมาณราคาไม่ถูก แล้วก็ตรัสถามว่าน้ำราคาเท่าไหร่ ต่างก็ทูลว่าราคาไม่มาก ถ้าจะซื้อจะขาย ก็มีราคาเพียงเท่านั้นเท่านี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงชี้แจงให้สติว่า เพียงแค่ชีวิตเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ก็มีค่าสูงกว่าน้ำจนประมาณไม่ได้ ฉะไหนท่านจึงกล้าเอาชีวิตที่หาค่าไม่ได้เนี่ย มาแลกกับน้ำ ซึ่งมีค่านิดหน่อยเล่า ถ้าท่านรบกัน จนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไปแม้เพียงคนเดียว ถึงจะได้น้ำไป ก็ต้องขาดทุนจนประมาณไม่ได้ เจ้าเหล่านั้นก็พลันกลับได้สติกลับคืนสติ พอสติมาปัญญามันก็เกิดโยม ก็ดีกันตามเดิม แล้วก็ยกทัพกลับไป นี่ อันนี้เข้าใจในเหตุในผล คนมีปัญญาเนี่ย เวลาเขาพูดอะไรใครบอกอะไรเนี่ย ก็จะเข้าใจได้เร็ว แต่คนไม่มีปัญญาโยมเอ้ย ยิ่งไปเจอไอ้คนลั่นด้วยนี่โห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 พี่ลึกพี่ลือ ให้ใครพูดยังไง ให้ใครบอกยังไง คนมันมีอคติมันลั่นนี่แม่ มันไม่ยอมฟังความคิดของใครแล้ว เอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่เขาเรียกว่าอัตตา อัตตามันสูงมันคับจนกระทั่งคนอื่นแทรกเข้ามาในความคิดของตนเองไม่ได้ เอาความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่ บางครั้งนี่ของส่วนรวม ก็น่าจะให้ส่วนรวมเนี่ย มีความคิดได้บ้าง อย่างที่เขาเรียกอะไรประชาพิจารณ์อะไรกัน เอาคนมาออกความเห็นกันอะไรกันว่าควรจะเป็นอย่างไร เมื่อสรุปจบก็เอาเสียงส่วนใหญ่เป็นเกณฑ์ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ญาติโยมทั้งหลาย เราต้องมาพินิจพิจารณาให้ดีว่า อะไรเป็นอะไร อะไรถูก อะไรผิด อะไรควร อะไรไม่ควร ถ้าเราไม่เข้าใจในหลักตรงนี้นี่ สังคมก็จะอยู่ยาก สังคมก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นเหตุที่ให้คนบางบางคนฆ่าตัวตายนั้นเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นแก่บางคน เขาจะไม่ต้องฆ่าตัวตาย เพราะเขาเห็นว่าชีวิตมีค่าสูงกว่าเหตุที่จะต้องฆ่าตัวตาย จนประมาณไม่ได้ เขาก็จะไม่กล้าเอาชีวิตเข้าแลก หรือเพราะเห็นว่ายังมีทางแก้ไขในชีวิตของเขาเองได้ โยม คนบางคนเนี่ยลืมราคาของชีวิตเสีย จึงยอมขายตัวเองด้วยราคาเพียงเล็กน้อย ยอมให้คนอื่นซื้อเอาตัวไปใช้ในทางที่ผิด ตามความต้องการของเขา จึงได้มีคำสอนเคยว่าอัตตานัง นัทเทโปโส นี่ เป็นคน ไม่ควรขายตัวเองดังนี้ สมมติว่านายก เอา เอาแบบโบราณนะไม่ต้องเอาชื่อสมัยใหม่ละ <laughs> สมัยก่อนเขาต้องเอาในกอในขอ แต่นี้เขามีชื่อนักข่าวเวลาอ่านข่าว สมมติว่าชื่อคุณนั่นคุณนี่เลยนะเขาสมมติกัน อันนี้ เราก็สมมติบ้างแต่เอาเป็นตัวอักษรก็แล้วกัน สมมติว่านายกเนี่ยถูกนายขอพูดจาหมิ่น นายกนี่โกรธมากนะ แหมมาดูถูกดูหมิ่นก็ได้อย่างไรอะ ลูกผู้ชาย ฆ่าได้หยามไม่ได้อะไรทำนองนั้น เมื่อถูกนาย ขอดูหมิ่นแล้ว นายกก็โกรธมาก จึงไปจ้างนายคอเนี่ย ด้วยเงินเป็นจำนวนไม่มาก ให้ไปฆ่านายขอ นายคอเห็นแก่เงิน ก็จึงฆ่านายขอตาย เพราะที่รับไม่มีในโลก เรียกว่าความลับไม่มีในโลกภาษาบาลีว่าอะไร นัตถิโรเกระโหนามะ ชื่ออันว่าความลับไม่มีในโลก ใช่ไหมโยม น่าจะใช่นะ เพราะสมัยก่อนหลวงนาเป็นเณรก็ท่อง <laughs> นี่อาศัยความจำตั้งแต่สมัยเป็นเณรนะโยม นะถ้าสมัยเป็นพระนี่แม่ ท่องอะไรก็นานกว่าจะจำ จำไม่เท่าไรเดี๋ยวก็ลืมซะอีกแล้ว <laughs> อ้าว ความลับไม่มีในโลกก็แล้วกัน นะ วันนี้ต่อมา นายคอก็ถูกจับได้ ก็จึงซัดว่านายกเป็นผู้ใช้หรือว่าเป็นผู้จ้าง ศาลก็ตัดสินประหารชีวิตทั้งคู่ หรือจำคุกตลอดชีวิตทั้งคู่ เช่นนี้ก็จะเห็นได้ว่าคำพูดไม่มาก ซึ่งถ้าจะตีราคาก็ไม่มีค่าอะไรนัก แต่คำพูดนั้นสามารถทำลายชีวิตคนได้ถึงสามคน ญาติโยมทั้งหลาย การกระทำของคนทั้งสามคนถูกหรือผิด ควรถือเอาเป็นตัวอย่าง ได้หรือไม่โยม เห็นไหม คนเรานี่แปลก เวลาที่ถูกเขาว่าถูกเขาด่าเนี่ย เป้าหมายเขาเพื่ออะไรโยม เวลาเขาว่าเขาด่าเราเนี่ยเป้าหมายของเขาก็คือต้องการให้เราโกรธ ต้องการให้เราเจ็บใจต้องการให้เราโมโห โกรธาอืม ก็นี่เมื่อเราไปเป็นอย่างนั้นพอเวลาเขาว่า เราไปโกรธ นะ ก็แสดงว่าทำให้เขาบรรลุเป้าหมายในการว่า แต่ถ้าเกิดว่าเขาว่าเราเนี่ยเขาเป้าหมายต้องการให้เราโกรธแต่เราไม่โกรธเสียอย่างหนึ่ง ก็ทำให้เขาเนี่ยไม่บรรลุเป้าหมายอยู่ ไม่บรรลุเป้าหมาย ในเรื่องของการที่ จะไปโกรธเขา ไม่บรรลุเป้าหมายเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองญาติโยม จึงทำให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย ต้องมาพินิจพิจารณาให้เห็นแจ้ง ใช้ปัญญา อยู่เหนือความรู้สึก อย่าไปเอาความรู้สึกเนี่ยอยู่เหนือปัญญา ปัญญาเนี่ย ถ้าใครไม่มีปัญญาเนี่ยเขาบอกเหมือนคนตาบอด มองไม่เห็นทาง อย่างเรื่องของตาบอดคำช้างอย่างนี้โยม ตัวเองไม่เห็น คลำแล้วก็จินตนาการไป ใครคำไปจังงวงช้างก็บอกแม่ ช้างนี่ตัวมันยืดหยุ่นได้เนาะมันย่นย่น คำไปจังงาช้างก็บอกว่าแม่งาช้างนี่มันเลื่อมเลื่อม ไอ้ก็โทษช้างนี่ตัวมันเลื่อมเลื่อมแข็งแข็งเนาะ ใครคำไปจังขาช้าง ก็บอกแม่ช้างนี่ตัวมันยังก็ท่อนสูงเนาะว่าอย่างนั้น ใครคำไปจังหูช้างก็บอกว่า แม่ช้างนี่ตัวมันพะวืบพะวาบ ช้างนี่มันน่าจะบินได้เนาะเอา ก็จินตนาการไปตามที่ตัวเองได้ลูบคลำแต่ตัวเองไม่ได้เห็นนี่ตาไม่มี ตาบอด นะ ก็จินตนาการไป และดีไม่ดี ก็มาเถียงกัน เถียงกันเอาตามความรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกอย่างนี้มันต้องถูก นะ ก็เลยไม่ยอมรับฟัง เพราะนั้นต้องเอาคนที่ตาดีมีตาแห่งปัญญามาพิจารณา ว่าอ๋อ สิ่งเหล่านี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเข้าใจ โยม เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดีอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควร นี่ต้องใช้ปัญญาล้วนๆโยม ยิ่งสมัยนี้เนี่ยถ้าไม่มีปัญญาแล้วหมดท่าเลยโยม สื่อต่างๆเนี่ยโอ้โหผลิตกันขึ้นมานะ แต่งเรื่องแต่งราวกันขึ้นมาก็เยอะแยะ บางทีเอาเรื่องเก่ามาเล่ากันใหม่ <laughs> บางทีคลิปนานตั้งนานมาแล้ว พอเอามาลงใหม่ก็นี่คนไม่เคยเห็นคลิปเก่าก็ เอาไปลงแล้วก็แชร์กันไปต่อไปเรื่อยไปเรื่อย จริงๆเนี่ยเรื่องนั้นเนี่ยมันอาจจะ นานมาแล้วจนคนที่ทำความผิดในเรื่องนั้นตายไปแล้ว นะก็ยังเอามาลงเอามาแชร์กันอะไรอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ โยมต้องใช้ปัญญานะเวลาใครส่งอะไรมาให้ ทางไลน์ทางเฟซก็ตามโยม โยมเคยมาเล่าให้ฟังบอกสั่งซื้อของทาง อินเทอร์เน็ตนี่แหละ ไปไหนแล้วโยมบอกแม่ นึกว่ามันจะอันใหญ่เบลอบลาดูในโทรศัพท์ สั่งซื้อมาโถ ตัวหน่อยเดียว <laughs> เห็นไหม สิ่งที่เห็นมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดโยม เพราะฉะนั้นต้องใช้สติใช้ปัญญานะ เรื่องบางเรื่องเราต้องรู้เราต้องเข้าใจตามความเป็นจริง อย่าไปเข้าใจตามความรู้สึกนะโยมนะ ปัญญานี่สำคัญ สุสูสังรปเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา นะ พระท่านเคยว่าว่ายังไงมาโยม วัดสุด โสสังรปเต งาม ปัญญา โปรดตั้งใจฟัง คุณโยม ฉันจะ ถ้าฟังด้วยดี ก็นอจะเกิด ปัญญาก็มันพิจารณา ในกายของตนว่าการเกิดนะ และ ความแก่นะมันย่อมมีแน่ นี้ ไม่พ้นนะจะเป็น ราชา หรือว่า มหาโจร ต้องทิ้งกายสกล สู่เชิง ตะกรนิยม อ้าว จริงๆจะจะว่ามากกว่านี้เดี๋ยวก็จะเหนื่อยนะโยมเนาะ หนีไม่พ้นสมัยก่อนเขาเรียกเชิงตะกอน เดี๋ยวนี้เขาเรียกเมรุแล้วนะโยมเนาะ เอาละหมดเวลาแล้วโยมก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคน ทุกท่านเทอญขอเจริญพร